โมณบัดนี้ข้าพระเจ้าจะขอ น้อมกล่าว ชุลีประนมขึ้นเหนือเสียนสิโร โรนโดยเทมพยดาเจ้า รีเปรมพระโมสโมสร มโนสารจำนงแห่งองค์บรมกษัตริย์ขัตติยวงศ์ผู้เรื่องเดช อีกทั้งท้าวไทยนอเทเวศทั่วทุกทิศ สารทั่ว สังเขนเทพพยเจ้าที่อยู่ในช่องชการ มาพจรสวรรคาเมียนเทพพยเจ้า อยู่ในกามภพอัลจังหวัดวงจรูเปียนเทพพยเจ้า ที่ดำรงอยู่ในรูปภพคิริเตียง ครตเตนเทพยเจ้า ที่อยู่ในห่วงมหารนบสิงคอนเขตคุณเขา จันตริเขนเทพพยดาเจ้าที่เนืองแน่น ในอากาศวิมานเนียง เทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ในวิมานมาศรัตนมณเทียนทองที่เป็น รัตเทียนเทพยดาเจ้าที่อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวง จะข้า เมียนเทพยดาเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ ตารวนาการเนียงเคหะวันทัวมิเขตเตนเทพยดาเจ้า ที่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือนไร และโรงงาน